สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแม็กได้หมูกรอบครับผม หมูกรอบเฮ็ดเองนะพี่น้อง ทอดเองครับผม โอ้ย คักๆ เลยพี่น้อง โอ้ ทอดแล้วใหม่ๆ เลยเหรอ อย่างนี้พี่น้อง ออกจากกระทะมาเลยนี่ ฮ้อนๆ เลย มาครับ มาครับ มาลองเบิ่ง ฟังเสียงโลดครับ มันสิกรอบบ่ นี่คือเฮ็ดเองพี่น้อง ไปซื้อหมูสามชั้นมา ว้าว เห็นบ่พี่น้อง มีไอ้น้ำจิ้มซีอิ๊วแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วพี่น้อง ลองซีอิ๊วดำมันก่อนเนาะ มาครับ ลองมากันแซ่บๆ กันพี่น้อง ฮ้อน กรอบแซ่บขนาดพี่น้อง นี่ครับ สิบอกว่ากรอบกว่านี้บ่มีอีกแล้วพี่น้อง ว้าว ว้าว หนังหลุดเลยครับ ซีอิ๊วดำหวานแซ่บพี่น้อง อันนี้ก็คักคือกัน โอ้โห เบิ่งติล่ะครับ นี่ คักๆ โลด อย่างแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเองพี่น้อง เฮ็ดแล้วใหม่ๆ ครับ ฟ้าวแล่นเลย มาถ่ายเลย <laughs> เนื้อเพิ่นมีความนัวนิดนึงพี่น้อง เพราะว่าเราใส่เกลือลงไปเนาะ บางคนก็สิถามว่า เฮ็ดจั่งใดคือสิกรอบแท้แท้ <laughs> ว่าอันนี้สูตรหมูกรอบนี่ สูตรบ่ได้ตากเลยพี่น้อง บ่าวแม็กต้มหมูแล้วก็สับๆๆ หนังเนาะพี่น้องเนาะ แทงๆๆๆ หนังเพิ่น แล้วก็เอาไปอบครับผม ใส่หม้ออบลมร้อนเนาะ ไฟ 160 ชั่วโมงหนึ่งครับผม แล้วก็ตั้งน้ำมันเดือดๆ แล้วก็ทอดเลยครับ รับรองบ่ต้องตากแดด กรอบจั่งซี้เลยครับ อื้อหือ บ่าวแม็กเฮ็ดหลายวิธีแล้ว ตากแดดนี่ มันบ่ค่อยแห้งปานใด แล้วก็มันบ่ได้รีดน้ำมันออก บ่าวแม็กเฮ็ดบ่เป็น สำหรับบางคนมันก็เฮ็ดเป็นนะพี่น้องเนาะ สำหรับบ่าวแม็กนี่เฮ็ดบ่เป็นจักเทื่อไปตากแดด แต่ว่าใส่หม้ออบลมร้อนนี่ หม้ออบลมร้อนสิรีดน้ำมันออกครับผม สิรีดน้ำมันจากตัวหมูนี่ออก หนังมันก็จะแห้งครับ พอหนังแห้งปุ๊บ เราก็พักไว้แล้วก็ตั้งน้ำมันเดือดๆ เราก็ใส่เลยพี่น้อง ฟูขึ้นเลย อื้อหือ